จังหวัดปัตตานีเหมือนเมืองแห่งตลาด เพราะมีตลาดอยู่ทั่วทุกพื้นที่ของจังหวัด นอกจากตลาดสด ตลาดเทศบาล ที่มีให้ได้จับจ่ายซื้อของกันทุกวันอยู่แล้ว ที่ปัตตานียังมีตลาดรูปแบบต่างๆอีกหลายตลาด อาทิเช่น ตลาดรูสมิแล ตลาดนัดจะบังติกอ ตลาดเปิดท้าย หรือตลาดนัดอบตต่างๆ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับตลาดโต้รุ่ง ตลาดที่อยู่คู่กับชาวเมืองปัตตานีมาอย่างยาวนาน
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราอยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งวันนี้พวกเรานะคะจะมาดูกันค่ะว่าตลาดโต้รุ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ โต รุ่ง
ที่เขาว่าขายของทั้งสามพหุวัฒนธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทย
จีน
มาลายู
เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าในตลาดมีอะไรบ้าง
ไปดูกันเลย
เริ่มต้นกันที่ร้านแรก คือร้านขายขนมไทยของคุณยายจวบ คุณยายจวบเล่าว่า ในอดีตที่ร้านของคุณยายขายขนมพิมพ์ชิ้นละหนึ่งบาท แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้น คุณยายจึงรับขนมมาขายแทน ซึ่งขนมส่วนใหญ่จะเป็นจำพวกขนมไทย
มาห้าสิบเอ็ดปี
ห้าสิบเอ็ดปี
อ่าปัจจุบันเจ็ดสิบแปดปี
ที่ตลาดโต้รุ่งนี้มีมานานหรือยังอะคะ
อ๋อตลาดโต้รุ่งนี้ยายมาอยู่นี่มันมีมานานแล้ว
โดยร้านจะตั้งขายสองช่วงเวลา ก็คือช่วงหกโมงเช้า ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาซื้อขนมไปใส่บาตร และอีกช่วงเวลาคือช่วงสี่โมงเย็น จะเป็นขนมที่ลูกค้าซื้อกินเอง ขนมขายดีจะเป็นจำพวกขนมเปียกปูนหรือขนมชั้น
อย่างไว้ได้บางอย่างไว้ไม่ได้ เช่นพวกขนมเปียกปูนอย่างนี้ถ้าซื้อกลางคืนตอนเช้ามันใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นขนมชั้นขนมสังขยาหม้อแกงอะไรอย่างนี้ได้ไม่เป็นไร
คุณยายยังเล่าอีกว่า สาเหตุที่ยังขายขนมอยู่ตอนนี้ เพราะชื่นชอบการได้พูดคุยกับลูกค้าและผู้คนที่แวะมาที่ตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ ร้านต่อมาคือร้านขายหมูย่างของน้านก น้านกขายหมูย่างที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว โดยมีเมนูยอดฮิตก็คือหมูย่าง แหนม และไส้อั่ว ซึ่งเมนูที่ขายก็อร่อยจนทำให้ลูกค้าแวะเวียนมาที่นี่ไม่ขาดสาย ที่ร้านน้านกจะมีลูกสาวมาช่วยขายของ
น้าชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อนกค่ะ
นานกนานกขายที่นี่มาประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ค่ะ เกือบสิบปีแล้วค่ะ
เกือบสิบปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ที่ร้านนานกขายอะไรบ้างคะ
มีแหนมย่าง หมูย่าง ไส้กรอก ไส้อั่วค่ะ หมูปิ้งก็มีไม้สิบบาท ข้าวเหนียวก็มีค่ะ
แล้วก็พวกหมูวัตถุดิบส่วนมากเนี่ยนานกเอาแบบไปซื้อมาจากไหนอะคะ
ตลาดค่ะ ตลาดตอนเช้าค่ะ ตลาด
อ่า
พิธานตอนเช้า
ค่ะโอเคแล้วก็นานกกับร้านยายที่ขายส้มตำเนี่ยคือแบบมันจะเป็นร้านเดียวกันใช่ไหม
ร้านเดียวกันค่ะ อันนั้นร้านแม่ อันนี้ร้านลูก
อ๋อ <laughs> ธุรกิจครอบครัวโอเคค่ะ
อืม ธุรกิจครอบครัว
และคุณแม่ของน้านกยังเปิดร้านส้มตำไก่ย่างตั้งอยู่ข้างๆกันอีกด้วย สินค้าที่ขายในร้านจะเป็นส้มตำ ข้าวเหนียวไก่ย่าง เนื้อย่าง ลาบ ขนมจีน น้ำพริกหนุ่ม และบางวันก็มีด้วงทอดขายเช่นกัน ซึ่งร้านส้มตำไก่ย่างของคุณยายก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะไม่แพ้ร้านของลูกสาวเลย ที่สามคือร้านขายน้ำเต้าหู้ของน้าปู น้าปูขายน้ำเต้าหู้ที่ตลาดโต้รุ่งมากว่า สิบห้า ปีแล้ว โดยสินค้าในร้านจะมีทั้งน้ำเต้าหู้ร้อน น้ำเต้าหู้เย็น ขนมถ้วย และเต้าทึง ส่วนเมนูยอดฮิตจะเป็นน้ำเต้าหู้ร้อนทรงเครื่องที่ลูกค้ามาซื้อเยอะเป็นพิเศษ
ชื่อชื่อชื่อปูค่ะ
ชาปู
น้าปูขายที่นี่มานานหรือยังคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะ
นานแล้วประมาณกี่ปีได้อะคะ
ประมาณสิบสิบห้าปีได้แล้วค่ะ
ห้าปี
ใช่ค่ะ
ที่ร้านน้าปูขายอะไรบ้างคะที่ร้าน
เอ่อ ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะมีขนมถ้วย ขนมถ้วยแล้วก็น้ำเต้าหู้
ค่ะ
แล้วก็เต้าถึง
ข้าวคือ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เต้าถึงไม่มี <laughs> วันนี้
ร้านสุดท้าย ร้านกะฮา กะฮาขายผัดไทย หอยทอด สาหริม และทับทิมรวมมิตร ที่ตลาดโต้รุ่งมา ยี่สิบเก้า ปีแล้ว วัตถุดิบจะซื้อจากตลาดสด และเริ่มเตรียมของทำซอสผัดไทยและแป้งทอดตั้งแต่เช้า
ที่นี่มานานหรือยังอะคะ
ก็ขายประมาณยี่สิบเก้าปีแล้วลูก
นี่คือว่าทำเองด้วย
น้ำซอสทำเอง เพราะไม่ได้ใส่สารไง จะตัวหลักคือเราไม่อยากใส่สารสิ่งที่ว่า มาทำร้ายร่างกายตัวเองเหมือนผงชูรสเหมือนรสดีเราไม่ได้ใส่ไง เพราะเรากลัวเผื่อสุขภาพของคนกินด้วย
กะฮาเล่าว่าวัตถุดิบจะทำเองทั้งหมด เพราะอยากใส่ใจในเรื่องของสุขภาพลูกค้า ถ้าทำเองก็จะรู้ว่าใส่อะไรลงไปบ้าง เมื่อก่อนทั้งคนในพื้นที่และเด็กจากมหาวิทยาลัยจะมาซื้อของกินกันที่ตลาดโต้รุ่ง แต่มีเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเริ่มทยอยกันออกไปตั้งขายของกันที่อื่น เช่น ตลาดสดพิธานที่แยกตัวออกไปจากตลาดโต้รุ่ง อีกทั้งลูกค้าก็ยังมาไม่ค่อยมากเหมือนก่อน ปัจจุบันเด็กมหาลัยจะซื้อของที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตหรือร้านอาหารสายมอมากกว่า
แต่ก่อนคือโต้รุ่งมันคือ คือแหล่งที่ว่าคนปัตตานีที่มาหาอาหารการกินของแบบพื้นพื้นเมืองขนมไทยสะอ่าที่อื่นมันไม่มีไงแล้วเดี๋ยวนี้ ตลาดมันเยอะไงเหมือนกรีนเหมือนอ่า หน้าหมอนี่แต่ก่อนไม่มีใครขายไงถ้าจะกินของแบบนี้ต้องมาโต้รุ่งไงทำให้โต้รุ่งแต่ก่อนมันบูมขึ้นมาไง มีเหตุการณ์ไงเหตุการณ์สามจังหวัดภาคใต้ทำให้เขา จะมา มันก็เลยกลัวไงเพราะโต้รุ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่อ่าที่เขาวางระเบิดไง ทำให้เหตุการณ์นั้นทำให้คนที่จะมาโต้รุ่งนี้ มันระยะเวลาเขาก็ลดลงลดลงลดลงก็เลยไม่ใช่เป็นโต้รุ่งเลยเป็นสามรุ่งแล้ว ไม่รุ่งแล้ว
ในปัจจุบัน แม้สินค้าในตลาดโต้รุ่งจะมีไม่มากเท่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยสินค้าและอาหารที่มีความหลากหลาย เหมาะกับชาวเมืองปัตตานีที่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม โศกนาฏกรรมความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนใต้ ส่งผลให้ตลาดโต้รุ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่หลายคนก็ยังมีความผูกพันต่อสถานที่และผู้คน ทำให้ตลาดโต้รุ่งยังคงมีความคลาสสิกของสังคมพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ตลาดโต้รุ่งจึงเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของจังหวัดปัตตานี ที่ผู้คนที่ผ่านเข้ามาเยี่ยมเยือนสามารถมาสัมผัสได้ด้วยตนเอง